ครับพี่น้อง ประเด็นว่าสิไปพาพี่น้องไปหาไต่เขียด เบิ่งจักหน่อยมันสิมีบ่ แล้วก็ สิพาพี่น้องชมบรรยากาศกลางคืน ไปเลยพี่น้องเฮา ต้นไม้พอเด่นนั่น พอเด่นพ่อไว้ อันนี้ ต้นกล้วยพอเด่นท่านซ่อมอยู่ โอ้ยมาดิเนาะมาเฮ็ดร่มนี่เนาะ มากวดนอนนี่เนาะพี่น้องมันนั่น มันเย็น พอเด่นมาปลูกต้นชมพู่ไว้นี่พี่น้อง เป็นมาก็ละ ต้นละห้าร้อยพี่น้อง เบิ่งบ่อป่า น้ำขุ่นหมดต้น พอเด่นขังป่าไว้นี่แหละคุณแม่จะล่าปัญหาได้ ยายวิ่งเจ้าบ่ได้เมียนเด้อยาย วิ่งเจ้าไหม วิ่งเจ้า วิ่งวิ่งสวิง เออเมียนนั่นนี่ ฮะ เจ้าไปไสน่ะ โอ้ยไปน้ำเนี่ย คุณยายมันไต่เขียดพี่น้อง ผู้เด่นเห็นตาเขียดบ่ โอ้ยได้เห็นตาเขียดตานั้นละ อืม คุณพี่น้องไฟคุณยายเดี๋ยวเห็นบ่ เดือนก็ง่ายเนาะ อืมพอเดือนปลูกไว้ คุณยายใช้สุดหวานแววขนาด เพิ่นได้เบิ่งโทรศัพท์เด้ เบิ่งคุณแม่จันลา หาเขียดเด้อพี่น้องบาด แม่หวัดดี เอฟ ซี เนี่ย
ดีค่ะ
เอออาจสิบ่ชัดปานใดเด้อ
เพราะว่า มาหาเขียดค่ะ เพราะว่าฝนตกมันน่ะตกบ่แห้งนี่นะคันตกแห้งนี่บ่ว่าเลยแล้วเขียดน้ำเต้ามันออกมา เขียดลายอ่ะนะ
เป็นตัวของใดเนาะ
ตัวมุนๆอ้วนๆอ่ะนะ
อืมพอเด่นตาบ่ดีเดี๋ยวบ่เห็น
อันนี้มันห้อง
โอ้น้องน้องเจ้าน้ำเต็มแล้ว
เออเดี๋ยวว่าปลามันดีใจมันตบเป๊ะปักปัก ว่าสิมาเอาปลาตายแย่มันบ่ได้มาเอาแล้ว
พุ่นนะ
น้ำคือมันดีใจว่าซั่น
น้ำเต็มนะพี่น้อง มื้อเช้านี่ ตอนเราเอาปลาได้บกก็นี่
อ้าอ้ามาข้าวเดียว
อืม
ยังว่าแม่ว่าโอ้ถ้าแม่ฝนมานี่บ่ได้เด้อว่ะ
ก็สั่น บ่ได้
บ่ได้กิน เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเขียดนี่แม่เลือกเอาเขียดอันนี้นะจะเมื่อออก
อืม
แม่สิไปฟังพุ่นอยู่มันก็หลายฟังพุ่น เขียดอันนี้หั่นโอ้ยมันกินแซ่บ
ฟังได้
เล็กฝากเงินอีดินไปเละทุ่งทางพุ่นเลย
อืม
อัน แม่หาเอาเขียดน้ำเต้า ตัวดาแมงไหมก็หลายแล้วเราไม่ได้เอาแม่มาจับ
แม่งหยัง
หลายอยู่สวนเฮาก็หลาย
จิ้งหรีดบ่
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดพี่น้องได้เห็นบ่
อันนี้เลยเอา
ต้องเอาขวดเนาะ
เอาขวดอันนี้แม่ปวดมือแม่ก็เลยบดถือขวด
ใส่ขวด อืม
ถ้าคุบเอาไปเขียด ย้อนไปก็บ่เป็นอย่างนี้นะ
ประเด็นว่าเจ้าขวดประเด็นก็ลืม
มันมันได้เป็นใส่ไฟเฮามันก็เจ้าห้อง เขียดน้ำเต้า
อืม เขียดน้ำเต้า
นี่มันมันมันยังบ่ทันละตกแห้งซื่อๆนี่ก็ตกแห้งเบิ่งเอาบัดนี้
อืม
มันโคมกันแล้วเอาหรืออยู่เลยเขียดลายอันนี้
อืม
ได้ภาพสองภาพสอง
น้องตั้งก็ลงมาแล้ว
เพิ่นล่ะหมอแบตไปเสียงไปขึ้นได้เพิ่นนอน
แม่นบ่ นี่นี่นี่น้อยนี่มันสิออกมาแค่นี้
หยิบขึ้นมาเบิ่งดูแม่
นี่นะมันไข่เต็มท้องเนี่ยมันออกเบ้านะ
โอ้ได้พี่น้อง
นี่แหละมันแซ่บคือตัวนี้
เออแซ่บได้เขียดเลยเนาะ
อยากให้ได้เบิ่งเพิ่นห้อง
ตาตาเราก็ดีแหละ
มันสิออกปลอปะเลียอยู่ในอันเงือบอ่ะนะ
ประเด็นเดียวบ่เห็น
ยังบ่ทันละออกมุมเพราะว่าฝนมันค่อยแต่ว่าแม่กับแม่ได้หลายตัว
เจ้าเบิ่งดูดิแม่
อีหยังอ่ะ
ผมผมซื้อมา
เออแม่บุบโอ้บ่ทันนัดแม่ค่ะนี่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 ได้อีก
แล้วตบ ตบกบ
มันออกมา
โอ้
เขียดหยัง
สิออก
ตา
เขียดขาค่ำบ่
จะเลยเออยังว่าหาเอาเขียดน้ำเต้าเมื่ออ้อมยังว่าต้มส้มใส่ใบมะขามอ่อนก็แซ่บ
ตาเราก็ดีใช่ปะ น้องตั้งไม่ช่องก็เด้อพี่น้องน้องตั้งไม่ช่องก็เด้อเอาว่าดีช่องเจ้าของแต่แม่ช่องคุณแม่จันลา คุณแม่จันลามีช่องแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ซื้อซ่องวางได้บอกเลยบ่
ซื้อซ่อง แม่จะลาเด้อค่ะเด้อกับน้องตั้งเด้อซื้อซ่องอีหยัง
ครับเดี๋ยวก็สิบอกนะครับ <laughs>
อืมซ่องอันใด
เราบ่ เราบ่ทันได้เปลี่ยนชื่อเด้ชื่อชายตั้งคนเล็กเด้ชื่อช่อง
แม่น ครับ
ก็ช่อง
แต่ตั้งคนเล็กบ่
เออคันไปค้นหายายจันลากับน้องตั้งขึ้นช่องผมหมดเด้
แล้ว เปลี่ยนชื่อ
นี่น้อย เนี่ยตัวใหญ่
โอ้ตาเราดีแล้วพอเด่นบ่เห็นดอกโซ่ดู
อ่า
เออพอเด่นบ่เห็นเด้อ
เขียดนี่มันแซ่บ มันเพิ่งออก
แม่นบ่
ออกรูโอ้ยไข่เต็มท้องเลย
บ่
มันบ่ได้ข้าวเด้อมันฝนตกใหม่
เอ้า
แต่ว่าก็ลืมเนี่ย
สิ
อันนี้ก็มานำแล่นนำเลยนะ
ไม่เฮาสิต้มซัวมื้ออื่นนี่ตัวถ้าเบิ่งเฮาต้มซัวใส่ผักแพรว
จะเห็นตาอันอยู่บ่แม่เห็น
บ่เห็นแล้วแม่เห็นตูมันลายคำค่ายล้นแล้ว
หมูพอเด่นมันยังหาดูเห็นบ่
มันสิเต้นหองคืออย่างนี้กระโดดนี่ห่วยสูงท่วมหัวเฮาบุ เป็ดเขียดอันนี้
สวัสดีครับโบเดน
สวัสดีครับผม ฝากช่อง น้องตังกับคุณแม่จันลาเด้อเพิ่นหัวตะได้โทรศัพท์มื้อนี้เพิ่นเปิดช่องแล้ว
ครับ
พี่น้องค้นหาคำว่าชายตั้งคนเล็กเด้อจังสิเห็นเด้อ ชายตั้งคนเล็กนะช่องน้องตั้ง กับคุณแม่จันลาเพิ่นได้โทรศัพท์มามื้อนี้เพิ่นเลยเพิ่นได้ได้ตั้งช่องให้แล้วแต่ว่าชื่อนั้นเราตั้งเองเด้อ เพิ่นได้ตั้งแต่ช่องให้ซื่อๆ เพราะว่า แล้วแต่เราสิเอาชื่อหยังอะนะพอเด่น เพราะว่าเป็นช่องของเพิ่น
ต่อเป็นจะเข้า
ชื่อช่องเพิ่นนั่น ชื่อชายตั้งคนเล็กแล้วก็ชื่อเฟซเราก็ชายตั้งคนเล็กชื่อ TikTok เราก็ชายตั้งคนเล็กชื่อเดียวกันเบิดเนาะตั้งเนาะ
ครับ
เออหาง่ายพี่น้องหาง่าย ฝากติดตามน้องให้เด้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปยังทั้งนั้น
เบิ่งกบครับ
เอ้ามีฮอดกบพุ่นบ่
ครับ
กบแม่เหี้ยมันก็ขึ้นมาอยู่นั่นเลาะนี่นะ
เอ้าเปิดน้ำมันสั่นเด้
จะได้ฝนแห้งๆถ้าเบิ่ง
แม่นครับ
เอออยู่น้ำไตหญ้าว่าซั่น ตั้งว่าประเด็นก็บ่เคยหาเที่ย
เบิ่งเด้อเอามือเด้อ ตัวเรามันติด
ลมแห้งเนาะมื้อนี้ประเด็น
ลมแห้งลมเย็นสบายเลยฝนตกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ฮ้อน
ถ้าตกมาแบบนี้เอาบนนี้เดี๋ยวนี้เลาะนี่
น้องอีคิวพอเด่นให้นอนอยู่บ่อนเด้อเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์อยู่บอกเพิ่นอยู่อีคิวถ้าพ่ออยู่นี่เด้อครับครับว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นได้เบิ่งมิกกี้เมาส์อือบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ เอฟซี
คนเลือกไปเด้อ
ก็ได้
ปลาบ่ได้ได้หลายตัวอยู่เด้อปลาดุกปลาเอาอย่างนี้
อืมคือเก่งแต่ว่าโดดขึ้นสั้นๆขึ้นได้เนาะหมาเนาะ
เนี่ยตีมัน
คนนี่ขึ้นบ่ได้เด้อ
เป็นลงน้ำ
ชมบรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้องร่มเย็นสบายเลย บรรยากาศเย็นสบาย
มีกบบ่วะ
มัน ฝนบ่ทันละตกแห้งตกมันก็บ่ทันละออกไงเนาะ
นั่งเนี่ยเห็นอยู่ขอบกันแท่หน้าหรือดอกประเด็น
เลื่อมมองมองโลดเลย
เออ
มันตาแมบแมบแมบเลย
มันสิเอาได้อยู่บ่บัด
อันนี้หัน เฮามาเอาอัน
มือจักเอาเลยแหล้วประเด็น
เฮามาเอาเขียดอันน้ำเต้าซื่อๆก็ออก
เออ เขียดน้ำเต้าเพิ่นเอิ้นเขียดน้ำเต้า
ฮ้อนเพิ่นก็ออกมาเนี่ย
เหยียบขาค่ำบ่
อือ
โอ
แต่เพิ่นเอิ้น
้พากันเอิ้นเขียดน้ำเจ้า
เขียดน้ำเต้าเนี่ย
น้ำเต้า
อือ สิปลอปะแน่ออกแอบออกแอบอยู่ทางเพิ่น ลายคำค่ายเอิกแอดแรงแข้งกูดาป่ามันเลื่อนลง
อืม
อันนี้ปลาปลาข้อตัวนี้เนาะปลาข้อปลาดุกมันลอยลงไป
เออให้มันอยู่นี่ให้มันอยู่นี่ล่ะ
จาก วัน
อืมถ้ามันเป็นนั่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซะก่อน
มาตั้งแต่ตี สองตีสี่บ่มาจาก
ทำน้ำมันแห้ง
บ่ยังบ่เบิดบ่ เอายังบ่เบิดบ่
มันลงที่โตมเพราะมันอยู่นี่ล่ะ
โอ้ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่แท้ว่ะ
เพิ่นยืนอยู่นี่เพิ่นเลี้ยวเพิ่นเลี้ยวหาเขียดเด้อ
เขียดเอา มันสิเส้นได้เส้นลงมาเลยได้นี่
เนาะ เพิ่นเลี้ยวหาเขียดพอเด่นบ่เห็นดอกตาจักเป็นตาจั่งใด
ลายคำค่ายสั้นๆนี่น้อย
มันต้องหากินดูๆจั่ง
ครับ
เพิ่นสิมีบ
สิรู้จัก
ในวงกลม
อืมเพิ่นสิมีบแป๊บเลยดอก
อืม ควรต้องตั้งพอแล้ว
เอิดแอนพะเล่น่ะ
มาเนี่ย
มันอยู่เทิงพุ่นกับมีห้องบ่ทันเราขึ้นไปเทิงให้น้ำอันบนเพิ่นนะผู้ใดเบิ่งไข่มันตัว
อืม เออมีไข่แล้วบ่
ไว้มันออก น้ำหลายๆมันก็
ตัวงามงาม
โคมกันแล้วแล้วมันก็ ไข่เลยบาดนี้อันนี้มันสีท้องมัน
เออ ประเด็นบ่เห็นแล้ว
มันสิอยู่ในหัวหน้า
นะเอา
ต่างพุ่นกัน
มันคือ